กราบสวัสดีจ้าท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ กลับเข้ามาสู่ช่องอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เข้าในเมืองพี่น้องมื้อนี้ ได้หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องจ๋ามื้อนี้ ไปซื้อของมาว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะจ้าเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็สิมีน่องไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่สิใส่น่องไก่เนาะจ้าเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็ขึ้นฉ่ายบ้านเขาละพี่น้อง ลำบักใหญ่เลยจ้านี่ขึ้นฉ่าย จ้าว่าเขาเอิ้นว่าหยังดอกพี่น้องจ้าเนี่ย ลำใหญ่ๆนี่ ใส่ก๋วยเตี๋ยวหอมแซ่บตะนายเลยพี่น้อง แล้วก็ได้เนื้อมา ได้เนื้อบดมาเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเฮ็ดอันลาบเฮ็ดก้อยซื้อตับมาพร้อมจ้า พ่อใหญ่ก็สิแบ่งไปเฮ็ดอันสปาเกตตี้นำคือกันพี่น้องจ้า แล้วก็ได้ผักพี่น้องมากินกับ ได้ผักมากินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้าเนาะก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็บักแตงเอาไว้ถ้าตำพี่น้องบักเคี้ยๆหน่วยบักใหญ่เลยจ้าพุ่นน่ะ หวานบักโม่หน่วยใหญ่คักหลาย ได้ตับพร้อม ผลไม้ก็สิมีส้มเนาะจ้าเนาะส้มแล้วก็กล้วย แล้วก็อันกระเทียมเพราะว่าสิเจียวกระเทียมกินกับก๋วยเตี๋ยวนะจ้าเนาะ อันนี้ก็ ต้มน้ำซุปไว้พี่น้อง ต้มน้ำซุปไว้ ใส่ไฟอ่อนๆปานกลางจ้ะ แล้วก็อันนี้พี่น้องนี่ curry green curry นี่แกงเขียวหวานจ้า เนี่ย เอาไว้ซื้อมาไว้ถ้าเฮ็ด อันแกงกะทิบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็หัวไชเท้า เนี่ยหน่วยอันเหียนๆมันสิมีอันพันธุ์ยาวกับพันธุ์หน่วยสั้นจ้ะพี่น้องจ้า ก็เลยเอาลองเอาพันธุ์หน่วยสั้นนี่มาลองเบิ่ง ก็เลยปาดใส่ในหม้อถิ่มไว้เนาะจ้าเนาะ ไก่ก็สิเป็นน่องมันก็สิแล่เอาหนังมันออกนะจ้าเนาะ แล่เอาหนังไก่ออก นี่พี่น้อง แล่ออกน้ำเดือดก็สิถิ่มลงไปนะจ้าเนาะ เนี่ย ต้มให้มันเปื่อยเลยพี่น้องไก่ ส่วนผสมก็ใส่คนอร์เนาะพี่น้องใส่คนอร์ แล้วก็ไอ้ซอสฝาเขียวนะจ้าเนาะ ซอสฝาเขียวซีอิ๊วนั่นแหละซีอิ๊วขาว ฝาเขียว นี่ล่ะส่วนผสมพี่น้องแล้วก็น้ำตาลผงชูรส น้ำปลาเฮานี่ล่ะพี่น้องรสดี ส่วนผสมก็ได้นะจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็สิทำการแล่เอาหนังไก่ออกนะจ้าเนาะ แล่ออกให้เบิดเลยพี่น้องจ้า น้ำเหลือแล้วก็ทิ่มลงไปนะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC สุผู้สุคนที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องนะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า